เออมาซะตอนผมตัดผมแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ ค่ะก็เอ่อชื่อทิพย์ตะวันกังเสถียรค่ะตอนเอ่อชื่อเล่นชื่อจีนตอนนี้อยู่ม หกแล้วค่ะปสามค่ะตั้งแต่ปสามเลยเรียนที่นี่มาตลอดเลยค่ะคิดว่าประทับใจความแปลก <laughs> ที่ไม่ค่อยเหมือนใครค่ะหนึ่งคือชุดนักเรียนก็แปลกแบบว่าเวลาไปข้างนอกก็เขาก็จะถามว่าใส่ชุดพละมาหรอแล้วก็แปลกที่การเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเล่าให้คนอื่นฟังเขาก็จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าสสรุปเรียนอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเอ่ออย่างเช่นสายวิทย์สายศิลป์ก็ไม่ค่อยแบ่งกันชัดเจนขนาดนั้นเอ่อวิชาการก็ไม่ได้เน้นขนาดนั้นแล้วสรุปเขาก็อ้าวสรุปทำอะไรนะ คิดว่าสรุปย่อๆมันคือการเรียนที่เหมือนแบบว่ามันคือการเรียนให้เรารู้ว่าเราจะเรียนต่อยังไงอะค่ะเหมือนทำให้เรารู้ว่าโอเคถ้าเราอยากทำสิ่งเนี้ยเราจะสามารถ achieve มันได้ยังไงค่ะ
คือรู้สึกว่าตอนนั้นตอนที่ตอนเข้ามาก็คือป หก ใช่ไหมครับก็คือตอนนั้นห้องเล็กอยู่แบบสิบสี่คนอะไรอย่างงี้แล้วก็คือเพื่อนก็มีเพื่อน สองสาม คนอ่ะที่ชอบแบบทำทำอะไรแปลกๆ <laughs> ทำห้องพังอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอแบบเวลาว่างๆอ่าคือจะชอบเล่นกีฬาส่วนใหญ่ก็คือเล่นบาสเล่นบอลอะไรบ้าง
วินจะไปที่ชั้นสี่แล้วก็มีเปียโนเต็มเลย แล้วแล้ววินก็จะเลือกอันนึง แล้วก็เปิดมันเสียบปลั๊กที่เสียบไว้อยู่แล้ว แล้วก็แค่เล่นเปียโน แล้วตอนเล่นได้หรือว่าเล่นไม่ได้อะมันสนุกทุกที บางรอบรู้สึกธรรมดา บางรอบก็รู้สึกเก่งขึ้น บางรอบวินก็ดู tutorial แต่ถ้าไม่ได้มา DSIL วินไม่น่ารู้เรื่องเปียโนหรือเมโลดี้เลย ที่นี่มีมีสอนเรื่องเมโลดี้เรื่องอะไรพวกนี้เมโลดี้ตั้งแต่แรก วินก็อยู่ดีๆก็สนุก
น้องแจ๊สเอ็มบรมรัตนวิจิตรศิลป์แล้วก็หนูอยู่ปสามมีปีผีเสื้อนี่ก็มีแมวแมวแล้วก็มีจิ้งจกเด็ก แล้วก็หูแมวหนูทำเอง เก็บชุดตั้งแต่ตอนคืนเลย หนูชอบวิชาอาร์ต ปกติหนูจะวาดรูปมังกรเก่ง หนูก็เลยวาดรูปมังกรเกือบทุกรูป หนูมีหลายวิชาที่ชอบอะ แล้วก็โปรเจกต์ที่ที่เป็นแบบเหมือนมีทำของ
ก็จะมุ่งเน้นตัว Project Based Learning ครับ นักเรียนได้ลองคิดลองทำครับ ได้สัมผัสกับชีวิตจริง ได้สัมผัสกับการทำงานจริง เพิ่มพูนทักษะรู้ตัวเองว่าเราต้องเสริมตรงไหน แล้วก็อะไรที่เป็นจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองครับ
มีการเรียนการสอนจาก Chalk and Talk มาเป็น สร้างบรรยากาศในห้องเรียนให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ เป็น facilitator ไม่ใช่เป็น teacher เมื่อเราพัฒนา เด็กให้เต็มตามศักยภาพของเขาแล้วเนี่ยเขาก็ค้นพบตัวเองว่าชอบอะไร
เทอมที่แล้วทำ Stencil Art ครับ ผมเลือกที่จะทำรูปในหลวงครับ Stencil Art มันคือภาพที่มีสีขาวกับสีดำอะครับ แล้วก็ทำขึ้นมาให้เป็นภาพ คิดว่าโปรเจกต์มันจะสบาย <laughs> แต่ก็เพราะมันเพราะเท่าที่ผมดูมันมีแค่การตัดการพ่นสีอะครับ แต่ว่าพอมาทำจริงๆก็รู้ว่ามันต้องใช้สมาธิมาก ก็คือถ้าผมตัดผิดไปนิดเดียวมันก็จะดูไม่เป็นภาพเลยครับ คือผมเป็นคนชอบออกแบบ product ครับ ผมคิดไว้ในหัวคือผมอยากออกแบบ product ที่มันสามารถดูเหมือนจะทำไม่ได้จริงแต่มันทำได้อะครับ
รู้สึกว่าเราได้ทำสิ่งนั้นมาจริงๆแล้ว เราเคยทำสิ่งนี้สิ่งนู้นแล้วก็เราก็จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เข้าใจยิ่งขึ้นเพราะว่าถ้าเรามัวแต่เขียนเขียนไปมันก็มันก็รู้สึกมันก็ไม่ค่อยเข้าใจ แต่ถ้าเราลงมือทำก็มันก็จะเข้าใจค่ะ ก็คือหนูสนิทกับคุณครูก็คือแบบคุณครูเขาจะแบบรู้ใจเราเหมือนแบบเป็นครอบครัวหนึ่งของเราเลยค่ะ รู้แม้กระทั่งว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรค่ะ
เหมือนจริงๆ ครูที่นี่จะมีสถานะเป็น facilitator ก็คือนักเรียนจะทำอะไรก็ช่วย assist เป็นเหมือนผู้ช่วยให้เราไปถึงจุดหมายได้ ซึ่งค่อนข้างตอบโจทย์มากๆค่ะ เหมือนเราอยากทำอะไรเราบอกเขาไปเขาจะหาทางมาให้ เราไม่รู้จะทำอันนี้ยังไงหาวิทยากรหาคนที่รู้มาให้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็คือหนูอยากจะบอกว่าตอนอยู่ตอนหนูก่อนที่จะมาโรงเรียนเนี่ยค่ะ คือหนูเป็นคนพูดน้อยมาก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 แม้แต่ขอไปเข้าห้องน้ำยังไม่กล้า พอมาอยู่โรงเรียนนี้นะคือคือแบบหนูพูดแบบพูดเกือบจะเยอะที่สุดในห้อง เพราะว่าโรงเรียนนี้เขาทำให้เด็กมีความมั่นใจ ก็คือจะฟังความคิดเห็นของเด็กอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่ดูถูกความคิดเห็นของคนอื่นใช่ไหมหนูก็รู้สึกดีชอบค่ะ
เขาสอนสนุกแล้วก็ไม่เหมือนที่โรงเรียนเก่าเพราะที่โรงเรียนเก่าหนูเหมือนเด็กทำไม่ได้ก็ตี แล้วเขาก็บอกว่าผิดถูกก็ไม่เป็นไร
ที่โรงเรียนของเราอะค่ะ หัวใจสำคัญคือทำยังไงก็ได้ให้เด็กเนี่ยได้ได้ลงมือทำกิจกรรมตัวนั้นเอง แล้วก็ให้เขาได้สัมผัสหรือว่าได้เรียนรู้เนื้อหาด้วยตนเองจากการลงมือปฏิบัติของเขาค่ะ คือเราจะถามตัวเองก่อนว่า เราจะนำพาเด็กไปถึงคุณค่า ของสิ่งที่เรียนรู้ได้ยังไง ไม่ได้เรียนรู้ไปแค่เอ่อได้ความรู้ไปอย่างเดียว แต่เขาจะได้อะไรกลับมาที่ เอ่อไปช่วย support เรื่องด้านจิตใจเขาด้วย เรื่องการใช้ชีวิตก้าวไปสู่เป้าหมายหลักของโรงเรียนก็คือเป็นพลเมืองโลก คำว่าเป็นพลเมืองโลกเนี่ยมันก็จะกลับมาสู่ การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ แล้วมนุษย์ที่สมบูรณ์มันก็คือคนที่มีจิตใจเมตตากรุณาแล้วก็เห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัว
ยูเรกาแปลว่าฉันพบค้นพบสิ่งนี้แล้ว ก็คือหนู หนูค้นพบเพื่อนใหม่ๆ ได้เจอเพื่อนสนิทวันแรกเลย ซึ่งหนูดีใจมากค่ะ เพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น ไม่ค่อยเกิดขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ใช่
สิ่งที่ผมเจออย่างแรกคือ ผมรู้สึกมาที่นี่แล้วผมมีสมาธิมากขึ้นนะครับ เพราะว่า หลาย ๆ โปรเจกต์ที่ผมทำมาก็ ก็เป็นงานที่ต้องละเอียดเหมือนกันครับ แบบว่า มีเวลาเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ มากขึ้นครับ
ก็คือหนูมีเพื่อน เยอะ แล้วบางคนหนูก็เป็นเพื่อนสนิทหนู แล้วก็เอิ่มหนูเพ้นสีได้ดีขึ้น
ผมคิดว่าที่นี่ก็เอ่อประมาณเป็นห้องทดลองแบบว่าว่าเรารู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไร เป็นจุดสตาร์ทที่ดีครับที่ว่าพอทำโปรเจกต์แบบ เอ่อหลายๆด้านเราก็พอรู้ว่าเราชอบอะไรแล้ว เรารู้ว่าแบบเออเราชอบสิ่งนี้นะ
ยูเรกาพูดไปแล้วมันอาจจะดูธรรมดาไปนิดหน่อยแต่ว่ายูเรกาคือเหมือนรู้สึกว่า จะทำอะไรก็ทำได้จริงๆอะค่ะ คือเหมือนเมื่อก่อนอาจจะแคลงใจว่า เอ้ย ฉันจะทำอันนี้ได้ไหมโตไปแล้วฉันจะเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จได้ไหม ตอนนี้หนูค่อนข้างมั่นใจค่ะ
I'm happy to play piano, to play games, to do anything. และวินเรียนที่ D S I L.